สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอนำเสนอบ้านแฝดสองชั้นสไตล์โมเดิร์นเขาตะเกียบหัวหินค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ในใจกลางเมืองหัวหินเลยนะคะ ห่างจากทะเลเพียง สี่ร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ขนาดที่ดินของบ้านหลังนี้นะคะ มีขนาด สามสิบสองจุดหก ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตารางเมตร เป็นบ้านแบบสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ บ้านหลังนี้เพิ่งตกแต่งใหม่ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่จะเป็นไม้นะคะ ครัวจะเป็นแบบ built-in ค่ะ มีอุปกรณ์ครบเลยค่ะ มีทั้งไมโครเวฟ เตาอบ ตู้เย็น เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันนะคะ ซิงค์ล้างจานค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ล้านบาทค่ะ ขึ้นมาด้านบนของบ้านชั้นสองนะคะ ก็จะเป็น สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ ทุกห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ค่ะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เห็นในภาพนะคะ ก็จะรวมในราคาขายแล้วค่ะนอกจากห้องนอนสองห้องที่อยู่ด้านบนนะคะ ด้านหลังของบ้านนะคะ ก็จะมีห้องเก็บของด้วยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นบันไดที่เดินขึ้นมาชั้นสองนะคะ ห้องทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ เปิดเข้ามาก็จะพบกับห้องแต่งตัวค่ะ และห้องน้ำนะคะออกจากห้องแต่งตัวนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีระเบียงที่เชื่อมออกไปด้านนอกนะคะ เป็นระเบียงที่กว้างมากๆเลยค่ะ กระจกของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นกระจกนิรภัยอย่างหนาเลยค่ะ สนใจดูบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อหาเราตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ